อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด follower หรือว่ายอดผู้ติดตามนะครับของ X Twitter นะครับสำหรับคนที่มียอดผู้ติดตามน้อยหรือยอด follower น้อยก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์นี้ผมจะการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลย จะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า kmm-ts ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะ ก็หน้านี้จะเป็น หน้านี้นะให้คุณผู้ชมคลิกที่เข้าสู่เว็บไซต์เลยนะสำหรับคนที่คลิกเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเข้ามาสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วจะเป็นเว็บไซต์ kmm-ts.com เลยนะตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามครับตัวนี้เขาได้เรานะลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเข้าไปสมัครสมาชิกนะบนความมือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะใส่ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะมันคุณผู้ชมใส่อะไรมาเลยก็ได้นะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคำด้วยนะก็ทำ กิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลยนะครับ แล้วทำการกรอกข้อมูลไปที่แล้วสามารถกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่สมัครใช้งานด้วยบัญชี Google นะก็กดลง สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ตัวนี้ไปได้เลยนะ วันการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ วันการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วได้เข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-ts เรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยไม่ว่า Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Twitter หรือ X Twitter นั่นเองนะก็เลือกไปเลยที่ Twitter ตรงนี้นะแต่ในหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกเลยนะครับ ตัวนี้พอจะเลือกที่หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามไม่รับประกันแนะนำตรงนี้นะพอเขาแนะนำตรงนี้คุณก็เลือกกันเลยนะ ต่อมาบริการตรงนี้ผมก็เลือกที่บริการนี้เลยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมเลือกไม่ถูกก็สามารถเลือกตามผมได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นคำอธิบายนะก็อ่านคำอธิบายให้เข้าใจเลยนะ จะมีหมายเหตุสำคัญบอกเราตรงนี้ก็อ่านให้เข้าใจเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์นั่นเองนะครับ ก็คือไปเอาลิงก์ของ X Twitter มาหรือว่าโปรไฟล์มานะก็เปิดหน้าโปรไฟล์ X Twitter ขึ้นมาแล้วก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการให้เพิ่มเข้าไปผมต้องการ100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อไปเลยนะ ทำการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว ตัวนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้เข้าที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี ID แล้วก็บริการที่ทำการสั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่ใส่เข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะบอกเราว่ารอดำเนินการอยู่หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่นี่นะส่วนลิงก์ตัวนี้คุณเพื่อสามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่าก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะถ้าลิงก์ตัวนี้ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ได้ตรงนี้คุณผู้ชมก็ตรวจสอบกันให้ดีๆเลยนะครับต่อมาจะเป็นการเติมเงิน ถ้าคุณผู้ชมไม่มียอดเงินเลยหรือว่ายอดเงินน้อยก็สามารถเข้ามาเติมเงิน ได้ที่หน้านี้เลยนะก็เข้าไปที่หน้าเติมเงินตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะก็จะมีช่องทางสแกน QR Code ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยแล้วก็โอนเงินเนี่ยสลิปนะก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet แล้วก็ชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงิน ที่มีหลายช่องทางตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีสแกน QR Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆให้เราเลือกใช้กันเลยรวมถึงตู้บุญเติมตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาจะเป็นช่องทางของคริปโตนะก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินของต่างประเทศนะครับก็จะเป็นการเติมเงิน ที่ใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้พวกบิตคอยก็ใช้ได้ยูเอสดอลลาร์ก็ใช้ได้เลยนะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงคำแนะนำตรงนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วสามารถทำตามได้เลยนะก็จะมี คำแนะนำที่แตกต่างกันก็สามารถทำตามแล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะต่อมาด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะถ้าคนเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นที่ประวัติการเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ แล้วต่อมาเป็นเมนูบริการนะครับก็คลิกเข้ามาเลยเดี๋ยวจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดนั่นเองนะก็สามารถเข้ามา search หาบริการได้จากตรงนี้ได้เลยนะถ้าคนผู้ชมค้นหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถเข้ามาค้นหาได้จากตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูการคืนเงิน หากคุณผู้ชมทำการยกเลิกออเดอร์ไป ออเดอร์ที่ทำการยกเลิกไปก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ที่ทำการยกเลิกไปนั่นเองครับส่วนตรงนี้เป็นจำนวนเงินที่คืนมากับเรานะครับก็จะคืนให้กับเรา ID นี้เลยหรือว่า ID ที่ใช้อยู่นั่นเองนะครับจะไม่คืนให้กับเราตรงธนาคารนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของออเดอร์ว่ายกเลิกไปแล้วหรือว่ายกเลิกบางส่วนตรงนี้ก็จะขึ้นมาครับเราได้เห็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นวันที่แล้วก็เวลาที่การสั่งยกเลิกไปนั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการยกเลิกไปก็สามารถเข้ามาตรวจสอบออเดอร์ได้เลยนะครับว่าออเดอร์เป็นไงบ้างแล้ว แล้วต่อมาถ้าคุณผู้ชม ใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ได้หรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือว่า Play Store กับ App Store นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ก็เข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตัวนี้เลยนะ หน้านี้ก็เป็นหน้าแนะนำเพื่อนนะก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้จะเป็นลิงก์แนะนำนะก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% เลยนะครับถ้าเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น รายละเอียดในการแนะนำเพื่อนสามารถอ่านรายละเอียดตัวนี้ให้เข้าใจได้เลยนะครับจะมีรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะ แล้วหากคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ในหน้านี้เลยนะให้เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้นะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ของเราขึ้นมาหรือเปล่านะตอนนี้อยู่ที่ 96 นะสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะ ไปดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ อย่างที่ผมบอกไปเว็บไซต์ในช่วงกำลังดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอดจะรอสักครู่นะมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนครบเลยนะครับตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาตามเวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะรอสักครู่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตัดมาตอนที่ยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ทำการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ